Leave my thoughts on the table. Set my keys by the door. All these fortune and fables, I don't think they need us no more. In my head like a blitzkrieg,
นี่
on my heart like a war. Coming back for your heart now, 'cause this one ain't mine anymore.
โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมากางเต็นท์ที่มาดูธารนะครับผม อยู่ที่ Saraburi นะครับผม ก็มากับน้องโอเช่นเคย มากับที่รักเช่นเคยนะครับผม โอเค วันนี้เตรียมของมาก็พอสมควรนะ ไม่เยอะมากนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอยู่กันสองคืนนะครับที่นี่ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ทีนี้เส้นทางก็ถ้าเกิดใครเคยมา Na-Wana นะ ก็คือมาเส้นเดียวกับ Na-Wana เลยก็คือมันจะอยู่เลย Na-Wana ไปเนี่ยประมาณอ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรนะ ก็จะถึงมาดูธารนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศแล้วก็การกางเต็นท์ของเรารอบนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ
On my heart like a war. Coming back for your heart now, 'cause this one ain't mine anymore.
โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ถึงทางเข้ามาดูธารเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ทางลงจะชันนิดนึงนะ แต่ว่าทางตั้งแต่ขับมาตั้งแต่จากถนนใหญ่เข้ามาเนี่ยก็คือทางดีตลอดนะผม ไม่มีหลุมไม่มีบ่อ คือขับมาได้หมดนะ รถโหลดรถเตี้ยมอเตอร์ไซค์มาได้หมดนะครับผม ก็จะมีทางลงตัวเนี้ยชันนิดนึงนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเป็นเข้ามาในลานแล้วก็จะเป็นถนนแบบว่าอ่าโรยหินกรวดนะครับ ก็ทางไม่แย่ครับทางดีตลอดเลยนะครับ อ่า ตรงนี้อ่าหันไปดูหน่อย ตรงนี้จุดตักน้ำแข็งนะครับ จุดลงทะเบียนจุดตักน้ำแข็งนะ เดี๋ยวเราจะจอดติดต่อเขาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลงไปดูนะครับว่าข้างล่างเป็นยังไงบ้างนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะกางเต็นท์เลยเช่นกัน เพราะว่าเมฆฝนมาอีกแล้วนะครับผม เรามากันหน้าฝนนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบกางกันหน่อยนะครับ โอเค ไปติดต่อที่พักนะผม แล้วก็กางเต็นท์กันเลย
By yourself, dressed like an angel in white on the way. Can you be like a drone, straight from a song that I've known all along? Can you take the, take the islands, just pulling apart the waves as I fall into your arms?
ใครแอบนอน <laughs> เปิดคลิปปุ๊บนอนเลย <laughs> สบายมากที่นี่ โอเคครับผม อ่ะก็ที่นี่เรามากางกันตรงริมน้ำนะผมก็นี่ติดกับน้ำเลยนะครับ แต่ว่าไม่ติดมากนะ เพราะว่าทางลานเขาบอกว่าตรงด้านล่างครับผมที่เป็นติดกับน้ำเลยครับเขาไม่ให้กางเพราะว่าถ้าเกิดว่าหน้าฝนเนี่ย ฝนตกแรงๆเนี่ยน้ำป่าอาจจะมาได้นะครับผม ซึ่งเมื่อตอนกลางๆเดือนเมื่อตอนช่วงวันแม่ สิบสอง สิงหาครับน้ำป่าก็มาแล้วมาปิ่มๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเลยเพื่อความปลอดภัยไม่ให้กางตรงติดน้ำนะผมก็เลยมากางด้านบนก็ดีเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเราได้เป็นหินเกล็ดนะครับผมก็จะไม่เปื้อนมาก แต่ด้านล่างเนี่ยถ้าเกิดลงไปจะเป็นอ่าเป็นทรายเป็นดินหมดเลยนะ ถ้าเกิดฝนตกมาก็อาจจะเลอะเทอะกันนิดนึงนะครับผมแล้วก็ลานโดยรวมเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะเดินพาเดินดูลานอีกทีนึงพรุ่งนี้นะครับหลังเข้าเช้านะ แต่ว่านี่ก่อนมาดูแค่โซนที่เรามากางก่อนนะครับอ่ารถเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีรถเข็นให้ด้วยนะผมสองคันตรงนี้ซึ่งสะดวกมากนะครับ แล้วก็อ่าที่ลานนี้ผมก็เอารถไฟฟ้ามาเช่นเคยนะ แล้วก็ขอเขาชาร์จรถไฟฟ้าต้องบอกก่อนนะใครขับรถไฟฟ้ามาอย่าไปชาร์จโดยพลการนะผมต้องแจ้งทางลานก่อนเสมอนะผม ซึ่งอันนี้ผมก็แจ้งเขาไปแล้วก็พ่วงสายมาไม่มีปัญหาอะไรนะผมอ่าค่าชาร์จรถที่นี่เขาคิดเท่ากับค่าเปิดแอร์นะผมก็คิดสองร้อยบาทนะผมซึ่งก็โอเคเลยครับผมอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวเราก็อ่าพักผ่อนสบายๆแล้วก็เดี๋ยวกินข้าวเย็นกันนะครับอ่ะนี่มาดูเต็นท์เรานิดนึงเต็นท์วิดาวิโดนะผมวิคอตัวใหญ่นะผมแล้วก็ tarp นะผมปีกค้างคาวห้าเมตรนะครับผมห้าคูณห้าเมตรที่รักครับ ที่รักครับ
ครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
นอนเล่น
นอนเล่นนะครับ อืม ที่นี่ก็มี Wi-Fi ให้ Wi-Fi ก็แรงพอสมควรเลยนะครับผม สัญญาณมือถือไม่มีติดต่อโทรศัพท์คุยงานจะยากหน่อยนะครับ แต่ว่า Wi-Fi ถือว่าโอเคครับทั่วถึงแล้วก็แรงมากนะครับผม เราพาเดินมาดูตรงน้ำนิดนึงนะครับ นี่เดินลงมาหน่อยเดียวก็เจอน้ำเลยครับผมตรงนี้ ซึ่งลานกลางเต็นท์นี้นะผมจะอยู่ติดกับ Na-Wana เลยนะ ก็คือรั้วชนรั้วเลยครับผมก็คือ Na-Wana อยู่ตรงนี้ อ่า อันนี้ก็คือมาดูธารนะผม เรากางติดกับรั้วเขาเลยนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็ได้จุดที่ร่มรื่นนะครับผม แล้วเป็นลานหินเกล็ดแล้วก็ตรงกับทางลงเล่นน้ำพอดี ซึ่งมุมนี้ผมถือว่าสวยโอเคเลยครับผม ตอนนี้เรามีอะไรกินครับ
มีส้มตำค่ะ
มีส้มตำนะครับ ส้มตำแล้วก็
สุกี้แห้ง
สุกี้แห้งครับผม อันนี้สั่งได้ที่ไหนเอ่ย
ที่ร้านที่เขามีขายเลยค่ะ
<laughs> ที่ร้านที่เขามีขายเลยนะครับผม ก็มาถึงนี่นะครับผมเขาจะมีป้ายป้ายร้านค้าเนี่ยมาแปะตามเสานะผมว่าร้านข้าวมีกี่ร้านสามารถโทรสั่งได้ยังไงบ้างนะครับผม หรือว่าถามเขาก็ได้ว่าวันนี้ร้านไหนส่งบ้างนะครับผมเขาจะบอกไว้ว่าร้านนี้ร้านนี้ส่งให้อ่าสั่งได้เลยนะ ซึ่งร้านข้าวเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นร้านเดียวกับ ร้าน Na-Wana เลยก็คือเขามาเส้นเดียวกัน แล้วก็ส่งกันได้นะครับผมก็รสชาติก็คืออร่อยครับผม ส้มตำเป็นไงบ้าง
ไม่อร่อยเท่าไร
<laughs> ส้มตำก็อร่อยนะได้อยู่แต่ว่าปลาร้าอาจจะไม่ไม่ถึงเท่าไหร่นะแต่ว่าสุกี้แห้งเนี่ยโอเคเลยครับผม โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปรอดูมื้อเย็นกันก่อนว่าเรามีอะไรกินบ้างนะครับ มาเร็วมาเร็ว <laughs> ลองนะครับ นี่ โอเค ที่นี่นะครับ น้ำชะอมนะ ก็น้ำเขียวน้ำใสไหลเย็นมากครับผมก็ลงมาแช่น้ำแช่เท้ากัน สุดยอดเลย
แต่งรูป
แต่งรูปรูปสวยมาก นี่ มีใครไม่รู้มาเรียงหินไว้ด้วยครับ ตรงนี้ นี่มาเรียงเป็น อันนี้เลย เรียงเป็นตึกเลย เปิดฝาก่อนมาแล้ว ที่รักครับ วันนี้เรามีอะไรกินครับ
ชาบูครับ
ชาบูน้ำดำนะครับ วันนี้น้ำดำของ เบนทาโกนะครับ หาฟ้าไทยไม่ได้นะครับก็เลยต้องเอาเบนทาโกมานะครับ นี่ตามนี้เลยครับผม ก็เตรียมมาเองนะครับ มื้อนี้ ส่วนพรุ่งนี้ค่อยกินของทางร้านนะ เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะเอาข้าวหรือว่าจะเอาหมูกระทะนะครับ ก็ประมาณนี้เลย อืม นี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มอะไรเนี่ย
ผสมกันสองยี่ห้อ
อะไรกับอะไรอ่ะ
ฟ้าไทยกับพันท้าย
ฟ้าไทยกับพันท้ายผสมกันนะครับ อร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
นี่อร่อยมาก แนะนำให้กินผสมกันนะครับ <laughs> โอเคครับ เรามากินข้าวกันดีกว่า
Roses as daylight approaches, just hoping to be what you want. Hold me up with your bare hand, like some pillar of God. On this road that you wander.
โอเคครับผม ตอนนี้เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะ ก็วันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ผมก็นั่งชิลดูบรรยากาศยามค่ำคืนนะ อ่า ฝนตกมาแล้วนะ ตอนนี้ก็หน้าฝนครับ ก็ต้องเตรียมตัวเนาะ เราก็ขึงธงขึงทับอะไรเรียบร้อย ก็แข็งแรง ก็เอาอยู่อยู่แล้วนะครับ เพราะเส้นนี้เอาอยู่มาหลายรอบแล้ว โอเค ก็ไม่มีอะไร วันนี้ก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็จะไปอาบน้ำเข้านอนแล้ว เมื่อตอนเย็นผมพยายามบินโดรน แต่ว่าบินไม่ได้ ลมแรงเกินไป แล้วก็มันใช้แบตเตอรี่เยอะ ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะได้ช็อตอะไรดีๆ เพราะฉะนั้นเอาลงดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ถ้าคืนนี้ฝนตกไปจนถึงใกล้ๆเช้า พรุ่งนี้น่าจะมีหมอกนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเอาโดรนขึ้นไปเก็บภาพหมอกสวยๆมาให้นะครับ ถ้าเกิดว่าตกถึงใกล้ๆเช้านะ แล้วก็พรุ่งนี้สายๆนะ ผมจะมารีวิวลานให้ดูนะครับผมว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ ตั้งแต่ทางเข้าเลย ลานถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่นะ กำลังดีนะครับผมก็มีความเป็นส่วนตัวด้วย เพราะตรงนี้ก็คือไม่มีใครเลย มีแค่เรานะครับผมก็ติดกับ Na-Wana Na-Wana คือคนเยอะมาก กางมาจนถึงริมรั้วเลยนะครับ ก็โอเค ก็เดี๋ยววันนี้ไปนอนแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะครับผมว่าในลานนี้มีอะไรบ้างนะครับผม แล้วก็บรรยากาศทั่วๆไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับ
On this road that you wander, burning like some bottle rocket.
Let me fight for your honor.
โอเคครับ
Raise
ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่ยาวๆเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรทุกอย่างปลอดภัยดีครับ แค่ว่าแฉะๆนิดหน่อยด้านนอก อยากทำอะไรอ่ะ นี่กินกล้วย <laughs> กินทั้งวันครับวันนี้ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวไปเข้านอนกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูมาลุ้นเอาว่าพรุ่งนี้เช้าฝนจะหยุดไหมนะ ถ้าเกิดฝนหยุดก็น่าจะได้ช็อตโดรนสวยๆให้ดูนะครับ ถ้าไม่หยุดก็ก็รอต่อไป <laughs> ครับผมประมาณนี้ วันนี้แค่นี้ครับผมเดี๋ยวไปนอนละ สวัสดีครับ
Burning like some bottle rocket. Let me fight for your honor. Raise a wall for your truth and build it up like a fortress. Wave the flag when I come home to you. Will you wait by yourself, dressed like an angel in white on the way? And you'll be like a drone, straight from a song that I've known all along. Can you take the, take the islands?
อรุณสวัสดิ์ครับที่รัก เป็นไงบ้างเมื่อคืนนอนเป็นไงบ้าง
สบายครับ
เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยหลับสบายมาก ฝนตกไม่หนักนะครับ ฝนตกไม่หนักแต่ว่าตกทั้งคืนหลับสบายเลย เช้านี้ก็ตื่นมาเลยตื่นสายไม่ทันหมอกนะครับ ก็เลยบินโดรนได้แสงสวยๆแทนนะ ไม่มีหมอก โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาชงกาแฟกินกัน กาแฟที่รักครับ เสร็จแล้ว นี่ อย่าเพิ่งชิม <laughs> ชนแก้วก่อน นี่แก้วส้มแก้วชมพู นี่
อืมวันนี้อร่อยเลย
อร่อยเลยใช่ไหม หวานไปไหม
พอดี
พอดีนะครับ โอเคครับ ทริปที่แล้วบอกกาแฟเปรี้ยวนะ ทริปนี้โอเคหวานแล้วนะครับ พอดีแล้ว โอเค อ่า เดี๋ยวเรามีอะไรกินกันต่อครับที่รัก
ไส้กรอกปูอัดไข่ต้มค่ะ
ไส้กรอกปูอัดไข่ต้มนะครับ ควบเช้าควบเที่ยงไปเลย เพราะว่าเราตื่นสายวันนี้
Your arms, tearing up roses and daylight approaches, just hoping to be what you want.
โหอยู่ใน GoPro สวยมาก
Can't leave it unsaid now with you right in front of me. Will you wait by yourself? 'Cause I want you.
โอเคครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวลานกันเลยนะครับ ก็ตรงนู้นนะครับผมทางเข้าเข้ามานะครับพอเข้ามาปุ๊บนี่ฝั่งนี้จะเป็นจุดที่ลงทะเบียนนะผมแล้วก็จะมีอ่าน้ำแข็งด้วยนะครับอ่าป้าที่เขาดูแลเขาจะพักอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ก็สามารถมาเบิกน้ำแข็งตรงนี้ได้เลยนะครับ ทั้งวันนะครับเขาจะมีน้ำแข็งเตรียมมาให้น้ำแข็งฟรีนะ เข้ามาเบิกได้เลย แล้วพอเข้ามานะผมตรงฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นลานกางเต็นท์หนึ่งโซนนะผมก็คือเป็นโซนที่อยู่ใต้ต้นไม้นะครับตรงนี้ร่มๆเลยนะเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไป นี่มีเต็นท์สปริงบาร์ มีดาวิโดกลางอยู่นะครับผม แล้วก็จะมีอันนี้ด้วย เป็นเต็นท์กระโจมนะครับผม อันนี้ให้เช่าเข้ามาพักได้นะ คืนละ หนึ่งพัน บาทนะครับผม เต็นท์กระโจมที่เขามีให้จะไม่มีแอร์นะครับผม แต่ว่าร้านนี้เนี่ยสามารถเอาแอร์เคลื่อนที่มาใช้ได้นะครับผม แต่ว่าแอร์เคลื่อนที่ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะผม แนะนำว่าให้ติดต่อทางร้านไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เต็นท์กระโจมนะครับผม เรียงเรียงไปเลยสวยมาก อืม แล้วลานตรงนี้ก็เป็นโซนที่แบบร่มรื่นนะ อยู่ตรงกลางลานเลยนะครับผม ซึ่งโซนเนี้ยเป็นโซนที่เขาฮิตกันมากางนะครับผม อ่ะ เดินไปอีกหน่อย เดินเลยตรงนี้เข้าไปนะผม ซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำนะผม ห้องน้ำก็จะมีห้องน้ำแบ่งชายหญิงตรงนี้ เดี๋ยวไปดูกัน อ่า อันนี้ห้องน้ำชายนะครับผม เข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้เลย มีโถปัสสาวะให้นะครับผม อ่างล้างหน้านะครับ แล้วก็ห้องสุขานะครับผม รวมกับห้องอาบน้ำด้วยกันเลยนะครับผม ที่นี่ครับไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ อ่า มีที่ใส่สบู่ใส่ อ่า ยาสระผมให้นะครับผม อ่า แล้วก็อย่างนี้เลยครับ ห้องน้ำชายสามห้องนะครับผม ฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องน้ำหญิงนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูที่ล้างจานกันดีกว่า นี่ ซึ่งอ่างล้างจานตรงนี้ผมถือว่าดีมากๆนะผมดีกว่าร้านอื่นที่ผมเคยไปเลยนะ ก็คือเนี่ยมันสะอาดนะผม มันสะอาด มันโล่งนะครับผม แล้วก็มีอันนี้ด้วย มีน้ำยาล้างจาน แล้วก็สกอตไบรท์บริการให้ใช้ฟรีเลยนะ ก็คือเราไม่ต้องเตรียมมา เราสามารถมาใช้ของที่ร้านได้เลยนะครับผม แล้วก็ดูเนี่ยห้องน้ำเข้ามาก็สะอาดตลอดเวลานะ ก็คือมันแบบเคลียร์มาก สะอาดมากนะครับผม อ่า แล้วฝั่งนี้ห้องน้ำหญิงนะครับผม ก็จะมีอ่างล้างหน้าล้างมือตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ที่ร้านเนี้ยก็จะมีถังขยะเป็นจุดๆนะ เราไม่จำเป็นต้องหอบถุงดำไปทิ้งด้านนอกนะผม เราสามารถหาหาขยะทิ้งได้ในลานเลยนะผม แล้วถ้าเกิดเดินถัดมาจากห้องน้ำอีกหน่อยนึง ก็จะเป็นลานกางเต็นท์โซนที่อยู่ติดกับริมน้ำนะ แต่โซนที่อยู่ติดกับริมน้ำเนี่ยมันจะมีสองขั้น มีขั้นด้านล่างนะผม ซึ่งเป็นอ่าลานดินนะครับผม แล้วก็ขั้นด้านบนที่เป็นลานหินเกล็ดผสมกับหญ้านะครับผม อันนี้นี่คือจุดที่เรามากางกันนะครับ ก็คือด้านบนขึ้นมาหน่อยนะครับ เนี่ยก็จะเป็นลานหินเกล็ดนะครับผม แล้วแล้วก็เลยไปถึงตรงนู้นเลยก็จะเป็นลานหินเกล็ดเช่นกันครับ ทั้งแถบนะครับผม รวมถึงเป็นหญ้าด้านบนด้วยนะ ยังไงบ้างครับ หน้ากำลังเครียดเลยทำอะไรอยู่ครับ แต่งรูปอยู่นะครับ อือหือ โอเคครับผม อ่าไปเดินดูกันต่อ อ่าเมื่อคืนก็ฝนตกนะว่าช่วงนี้ฝนตกน่าจะตกทุกวันแหละเพราะว่าเป็นหน้าฝนแต่ว่าตกไม่แรงถือว่าตกพอให้ได้แบบว่าเย็นชุ่มฉ่ำนอนสบายมากเมื่อคืนตื่นสายกันเลยทีเดียวแล้วก็ตรงนี้นะผมก็จะเป็นเต็นท์กระโจมของทางลานอีกหนึ่งอันนะผมเท่านี้แหละครับลานไม่มีอะไรถือว่าเป็นลานที่เล็กๆไม่ใหญ่นะแต่ว่าบรรยากาศดีแล้วก็ลำธารเนี่ยถือว่าดีมากนะผมติดกับ Na-Wana เลยแต่ว่าตรงลำธารโซนนี้เนี่ยมันจะ มีร่มเงาต้นไม้เยอะกว่า Na-Wana หน่อยหนึ่งถ้าเกิด Na-Wana ตรงโซนที่เป็นลำธารเนี่ยจะค่อนข้างร้อนแต่ว่าโซนนี้เนี่ยร่มเงาต้นไม้เนี่ยจะเยอะกว่านะครับโอเคครับแล้วเมื่อกี้ผมลืมบอกไปอ่าที่นี่นะก็คือไฟเขาเนี่ยก็คือพอนะถ้าเกิดว่าใครต้องการหม้อไฟฟ้าหรือเตาไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาใช้เนี่ยสามารถใช้ได้นะมีค่าบริการอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมส่วนถ้าเกิดว่าใครเอาแอร์เคลื่อนที่เข้ามาไม่เกิน เก้าพัน บี ที ยู มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับผมหรือว่าถ้าใครเข้ามาเนี่ยมาทานข้าวไม่กางเต็นท์ก็ได้เช่นกันนะเขาคิดหัวละห้าสิบบาทนะครับผมเป็นไงครับที่รักเที่ยงนี้เรามีอะไรกินบ้างครับ
มีส้มตำอีกแล้ว
ส้มตำอีกแล้วอันนี้เป็นตำอะไรเอ่ย
ตำแตงปลาร้า
อันนี้ตำแตงปลาร้ากับตำไทยพริกสองเม็ดนะครับแล้วก็ไข่ต้ม อ่าดูซิเป็นไงบ้าง อืม รสชาติเป็นไงครับ
อืม อืม
ตำแตงดีใช่ไหม
วันนี้อร่อย
ปลาร้าเหมือนเดิมไหม
ปลาร้าเหมือนเดิมแต่แค่มันเข้าเครื่องกว่า
อืมโอเคครับผมนี่ตำแตงนะผมตำแตง <laughs> ตำไทยโอเคครับผมก็เดี๋ยวเรากินข้าวเที่ยงเนาะก็ไม่มีอะไรวันนี้ก็คือพักผ่อนกินข้าวเที่ยงกินข้าวเย็นแล้วก็นอนพรุ่งนี้ก็กลับแล้วก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศโดยรวมแล้วกันตอนเย็นหรือพรุ่งนี้เช้าเนี่ยผมอาจจะบินโดรนขึ้นอีกรอบนะครับต้องดูสภาพอากาศก่อนว่าเป็นไงบ้างถ้าเกิดตอนเย็นมาลมแรงๆก็เดี๋ยวผมรอบินพรุ่งนี้เช้าเลยก่อนกลับทีเดียว สุดยอดดังสุดๆไปเลย <laughs> ที่รักครับ
อ่า
เย็นนี้มีอะไรกินเอ่ย
หมูกระทะ
ทำไมหน้ายังเต็มอยู่เลยอ่ะ <laughs> มีหมูกระทะใช่ไหมครับ
ใช่
นี่หมูกระทะที่นี่นะผมสามารถสั่งมาทานได้เลยนะผมโดยที่ชุดเล็กนะผมอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทและชุดใหญ่อยู่ที่ ห้าร้อย
ห้าร้อย
อืมห้าร้อยบาทนะผมอ่าสองคนชุดเล็กกำลังดีนะผมก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราไป ทานข้าวกันนะผม อืม ข้างๆน้ำตกเสียงดังนิดนึงนะครับก็สำหรับใครที่มาลานกางเต็นท์นะมันจะมีสองสายแหละสองสายก็คือสายที่มาหาความสงบมาพักผ่อนนะกับสายที่กะมาปาร์ตี้นะก็ต้องเห็นใจกันหน่อยนะครับยังไงเปิดเพลงก็อย่าให้ดังมากก็คือเปิดเพลงอ่ะไม่ว่ากันหรอกเพราะว่าทุกเต็นท์ก็น่าจะอยากจะเปิดเพลงกันอยู่แล้วแต่ว่าอย่างน้อยก็คือเปิดเพลงในระดับที่เราไม่ต้องตะโกน แข่งกับเพลงที่เราเปิดนะครับแค่นั้นก็ถือว่าโอเคแล้วครับแต่นี่คือแบบว่า เอาเรื่องครับดังมาก <laughs> ดังจริงๆ เรื่อยๆเรื่อยๆครับ
มันสุกบ้างไหม
สุกครับ ตักกินไข่ไหม โอเคครับทุกคนฝนตกหนักเรียบร้อยตอนนี้รถคาบแล้วนะครับรถคาบให้ลู่น้ำลู่ลงมาหมดแล้วนะครับฝนไม่สาด นะครับก็ดินจะแฉะๆหน่อยแต่ว่าของไม่เป็นไรครับผม อ่าฝนไม่สาดแล้วนี่น้องโอไปล้างจานอยู่ไม่รู้จะกลับมาได้ไหม โอเคครับเดี๋ยวมา ดูสถานการณ์กันต่อไปนะครับ มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาแล้ว <laughs> พอดีเลย
<chuckles> หัวเปียกเลย
อืมไปเช็ดหัวเร็ว ไปล้างหน้าล้างตาอาบน้ำเช็ดหัวด้วย อืม
Leave my thoughts on the table. Set my keys by the door. All these fortune and fables, I don't think they need us no more. In my head like a blitzkrieg, on my heart like a war. Coming back for your heart.
โอเคครับผมตื่นแล้วเรียบร้อยเมื่อคืนหลับเป็นไงบ้าง
หลับสนิทมาก
หลับสนิทเลยเนาะ
ตื่นเก้าโมงเลย
อืม ตื่นเก้าโมงตื่นสายเลยวันนี้ โอเคครับผมก็เมื่อคืนฝนตกนะฮะก็เลยอากาศเย็นฝนตกมีตกแรงอยู่ช่วงเดียวคือช่วงก่อนนอนเนาะแต่ว่าพอค่ำๆไปแล้วฝนก็แบบ จางๆซาๆไปนะตกตกตกหยุดๆแต่ว่าตกเบาๆนะก็เลยอากาศเย็นเลยเมื่อคืนตื่นสายก็เมื่อเช้ามีหมอกนิดหน่อยอยู่ไกลๆบินโดรนไปก็เห็นนิดๆนะครับเห็นไม่เยอะก็สำหรับลานนี้นะก็ถือว่าโอเคครับถือว่าเงียบสงบอยู่อ่าเลย Na-Wana เข้ามาจนสุดทางแล้วผมก่อนก่อนเข้าไปในอุทยานนะเพราะฉะนั้นก็คือมันจะอยู่ใกล้ทางอุทยานมากหน่อยนะอาจจะมีแบบว่าช้างมาตอนกลางคืนซึ่งก็เมื่อคืนได้ยินเสียงช้างด้วยนะครับแต่ว่าอ่าเขาเขาไม่ลงมายุ่งอะไรนะเขาก็อยู่ของเขาอย่างนั้นแต่แค่ได้ยินเสียงเมื่อคืนเฉยๆโอเคครับผมก็อันนี้เดี๋ยวผมก็จะเก็บของเก็บเต็นท์แล้วก็เดี๋ยวเดินทางกลับกันแล้วครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ อืม
อื้อฮือ
อืมหือ
อื้อฮือ
'Cause I want you and nobody else. And you beat like a drum from a song that I've known all along. We will take the, take the island, just pulling apart the waves as I fall into Your arms. I'm just pulling up roses as daylight approaches, just hoping to be what you want.